สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงชะตาสถานการณ์โดยภาพรวม การงานการเงินความรัก ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบห้า สิงหาคม เพื่อนๆดูได้ทั้งแบบลัคนาและแบบราศีนะจ๊ะ แต่การทำนายพยากรณ์แบบนี้ไม่ได้เจาะจงไปในผู้หนึ่งผู้ใดนะคะ ก็อาจจะไม่เป๊ะปังอลังการเจาะลึกเหมือนกับที่คุณมาดูดวงส่วนตัว ทำใจให้สบายๆในการชมคลิปค่ะ อยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อได้โดยการแอดไลน์ที่ ไอ ดี ห้าหนึ่งหกหกเก้าหกสาม ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เข้ามาดูกันใหม่แล้วขอกำลังใจสักนิดนึง กดติดตามกด subscribe ให้กันด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ค่ะ ฝากกดไลค์กันให้เยอะๆเลยนะ ในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ ถือว่าด้วยพลังงานการเคลื่อนย้ายของดวงดาวหลักๆใหญ่ๆเนี่ยส่งผลให้จังหวะชีวิตนะคะของชาวกรกฎเนี่ยค่อนข้างเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นหลายๆเรื่องเลยนะคะ เดือนนี้คุณไม่ต้องเครียดค่ะ คุณไม่ต้องกังวลนะคะ หรืออย่าคิดกังวลเกินไปกว่าเหตุนะคะ เพราะไพ่เก้าดาบเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะเหมือนคุณกังวลเกินไป บางคนอาจจะเจอปัญหาหรือความเครียดอะไรอยู่ คุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมช่วงนี้แย่จัง มันเป็นการคิดมากเกินกว่าเหตุ คือไพ่แบบนี้จริงๆแล้วปัญหาทุกอย่างที่เรามีมาตอนนี้นะคะ คุณแก้ไขได้นะคะ บางทีอาจจะการปล่อยวางทำชีวิตให้มันผ่อนคลาย อย่ากลัวจนเกินไปนะคะ เขาบอกว่าเดี๋ยวทุกอย่างมันจะค่อยๆจัดการได้ค่ะ ไพ่เก้าดาบเป็นหมายถึงความกังวลเกินกว่าเหตุได้ด้วยนะคะ เดือนนี้จริงๆต้องบอกจังหวะที่ดีที่เห็นเด่นชัดนะคะ ก็ต้องบอกว่าเรื่องของการเงินเนี่ยเขาเรียกว่าโดดเด่นขึ้นมาทีเดียวทีเดียวนะ มีสภาพคล่องสภาวะทางการเงินเป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะ ใครดีอยู่แล้วก็จะดียิ่งขึ้นไปอีกนะคะ แต่เดือนนี้ก็อาจจะหมดเงินไปเกี่ยวกับการซื้อความสุขให้กับตัวเองนะคะ บางคนอาจจะเป็นการลงทุนเพื่อตัวเอง อาจจะเป็นเรื่องของอนาคตการเก็บออมนะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องของความสวยงาม การดูแลสุขภาพอันนี้ก็ได้นะคะ หรือการเที่ยวนะคะ หรือว่าเราคิดว่าโอ้โหหาเงินเราทำงานตั้งนานน่ะ หาเงินมาขนาดนี้แล้ว ก็จะเป็นช่วงเวลาที่เหมือนจะใช้เงินน่ะ ให้ตัวเองมีความสุขนะคะ ไพ่ก็บอกว่าให้ให้รอบคอบนิดนึง วางแผนนิดนึง คุณจะได้สบายๆขึ้นด้วยค่ะ เอาล่ะ ทีนี้นะคะ เดือนนี้ต้องบอกว่าคุณเองเนี่ยนะคะ จะมีเสน่ห์เรื่องการพูดจาด้วยนะคะ วาจาของคุณนะสร้างเสน่ห์ดึงดูดต่อผู้พบเห็นได้นะคะ ใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับการค้า การติดต่อ การเจรจาการสื่อสารเนี่ยนะคะ ก็ต้องเรียกว่ามีสามารถมีโชคลาภ มีโอกาสจังหวะดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ หรือบางคนเนี่ยคิดตั้งนานแล้วละล้าละลังนานแล้วว่าตัวเองอาจจะจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ หรือเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มนะคะ เพื่อต่อยอดศักยภาพการงานของตัวตนของคุณ ไพ่บอกว่าช่วงนี้ทำได้แล้วนะคะ ให้แต่ว่าทุกอย่างในชีวิตของคุณเดือนนี้มันกำลังเขาเรียกเคลื่อนไหวนะ เป็นไปในทิศทางที่ดี แต่มันจะต้องห้ามใจร้อนนะคะ ห้ามวู่วาม ความสำเร็จของคุณรอคุณอยู่ค่ะเนี่ยนะคะ รอคุณอยู่นะข้างหน้าเลยนะคะ แต่คุณเองต้องเหมือนกับอย่าใจอย่าใจร้อนนะคะ ค่อยๆต่อยอดให้มันเป็นไป แต่คิดขอให้เราทำเถอะค่ะ แล้วก็ หลีกเลี่ยงนะคะพยายามพยายามนะคะในที่ทำงานนะคะพยายามหลีกเลี่ยงปัญหาในที่ทำงานนะคะพยายามเรื่องคำพูดคำจาอีโก้ดราม่าต่างๆอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้หลักผู้ใหญ่เข้าไว้จะดีมากๆทีเดียวนะคะ แล้วก็ เดือนนี้ต้องบอกภาพรวมของผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ค้ำจุนเกื้อหนุนคุณด้วยนะได้รับการช่วยเหลือที่ดียิ่งทุกคุณแบบขอความช่วยเหลือจากใครพูดจาดีๆจะได้รับการช่วยเหลือที่ดีค่ะเพศตรงข้ามก็ถือว่าสนับสนุนเกื้อกูลนะคะมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามด้วยนะ ถ้าเกิดปัญหาอะไรเข้ามาเนี่ยนะคะพยายามใช้หลักเหตุและผลนะคะในการแก้ไขปัญหานะคะเพราะจริงๆในเดือนนี้ภาระคุณมันไม่ได้ความยากของงานหรอกแต่มันเรื่องของอารมณ์ของผู้คนมากกว่าดังนั้นถ้าใครใจร้อนมาเราต้องพยายามนะคะใจเย็นกลับนะคะควรตั้งหลักให้ดีนะคะให้รอบคอบนะคะก็บอกแล้วพยายามหลีกเลี่ยงปัญหานะคะพยายามนะเราก็ทำงานเฉพาะที่เขาให้เรารับผิดชอบอะตรงจุดของเราเนี่ยให้มันดีที่สุดให้มันเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ใช้หลักของเหตุและผลนะคะรอมชอมประนีประนอมนะคะรักษามิตรภาพเข้าไว้ค่ะ เงินบอกแล้วนะคะต่อยอดมาจากการงานบางคนจากทั้งทางงานหลักแล้วก็งานเสริมด้วยนะคะโดยเฉพาะใครที่ทำงานเกี่ยวกับที่แสดงเขาเรียกว่าความสามารถส่วนตัวอาชีพเฉพาะทางหรือความสามารถพิเศษงานที่เกี่ยวกับพวกงานฝีมือต่างๆก็จะส่งผลสำเร็จให้กับคุณเป็นอย่างมากทีเดียวหลายท่านหลายคนเดือนนี้มันเหมือนหมดเงินไปกับการลงทุนนะคะเพื่อตัวเองบอกแล้วอาจจะดิวอยากจะได้บ้านหลังใหม่อยากจะซื้อรถใหม่นะคะมีสิทธิ์จะสำเร็จตรงจุดนี้ได้เลยค่ะนะแล้วก็ ทีนี้กลับมาในเรื่องของความรักค่ะคนโสดนะคะต้องบอกว่าเดือนนี้นะคะคนโสดเนี่ยนะคะถ้าคุณเองเนี่ยยังไม่ปิดกั้นในเรื่องราวของความรักนะคะให้คุณเข้าสังคมนะคะเหมือนกับเข้าไปในหมู่สังคมนะคะกล้าคุยกล้าพูดนะคะงานพบปะสังสรรค์ต่างๆนะคะมันอาจจะทำให้คุณได้พบเจอมิตรภาพใหม่ๆคนใหม่ๆเข้ามานะคะหรือพวกการเดินทางท่องเที่ยวอย่างเงี้ยนะแต่คุณต้องไม่ปิดตัวเองนะคะถ้าสำหรับท่านไหนจะจะมีในเรื่องราวของความรักมันอาจจะมีคนมาปิ๊งคุณชอบคุณนะคะแต่ว่าในลักษณะของเดือนนี้มันอาจจะยังเป็นลักษณะเหมือนดูๆกันไปนะคะยังไม่ค่อยชัดเจนมากนักนะคะอาจจะเป็นช่วงเวลาระหว่างคุณเลือกเขาเขาเลือกคุณหรืออาจจะเป็นช่วงเวลานึงที่ชาวกรกฎอาจจะคุยกับคนหลายๆคนนะคะเหมือนเป็นการออดิชั่นให้ตัวเองอะค่ะก็จะเราจะได้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวตนของเรานะคะซึ่งก็ไม่ผิดนะคะถ้าเกิดเรายังไม่ได้ไปให้คำสัญญาสัญญาหรือเราไม่ได้หลอกใครนะคะเช่นการกลับกันคุณก็อาจจะเจอคนในลักษณะคล้ายๆกันเข้ามานะคะถามว่าผิดไหมก็เหมือนที่บอกค่ะทุกคนมีสิทธิ์เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวตนของคุณเองนะคะดังนั้นเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนแห่งการใช้ชีวิตค่ะมีดวงเดินทางเยอะเลยนะคะบางคนไปทั้งใกล้และไกลนะคะทั้งทางทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วยนะใครเล็งๆจะไปไหนไว้เดือนนี้ถือว่าการเดินทางทำให้คุณมี passion ขึ้นมีความสุขขึ้นนะหรืออาจจะได้พบเจออะไรใหม่ๆเหมือนเป็นการเปิดโลกใหม่ให้กับตัวตนของคุณค่ะ แต่หลายท่านหลายคนอาจจะกลับกันเลยนะเน้นไปทางสร้างบุญสร้างกุศลนะคะเขาเรียกว่าพลังบุญกุศลก็ยังเกื้อหนุนค้ำจุนให้กับชาวกรกฎอยู่นะเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนนึงนะคะที่ใครห่างบ้านมานานนะอาจจะได้กลับไปพบหา ครอบครัวนะคะหรือว่าบางคนเนี่ยมีความรักที่อยู่ไกลกันเดือนนี้ก็จะได้มาเจอกันจอยกันนะคะสร้างความสุขร่วมกันนะคะแล้วก็อาจจะได้เจอพวกเพื่อนเก่ามิตรเก่านะคะคนเก่าๆนะคะ ที่ไม่ได้เจอกันนานเดือนนี้ก็เหมือนกับพลังงานของชาวกรกฎจะเป็นเดือนแห่งการผ่อนคลายเฉลิมฉลองบางคนที่ยังเป็นคนโสดก็อาจจะที่ยังไม่ไม่สนใจเรื่องความรักก็อาจจะสนุกกับกลุ่มเพื่อนทำกิจกรรมกับกลุ่มเพื่อนเนี่ยนะคะก็เป็นช่วงเวลาที่เขาเรียกว่า สร้างความสุขให้กับตัวตนของคุณเองค่ะนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของคลิปนี้นะคะโอ้ยหลายท่านหลายคนมีดวงนะคะเหมือนเล็งๆอะไรไว้เช่นอาจจะไปทำอะไรเพิ่มให้กับตัวเองเช่นอาจจะไปศัลยกรรมเพิ่มนะคะปรับปรุงรูปโฉมนะคะถ้าภาพรวมสุขภาพเดือนนี้ถือว่าคุณดีขึ้นบางคนนะเดือนนี้ผอมลงด้วยนะถ้าตั้งมั่นจะลดน้ำหนักเนี่ยจะทำสำเร็จนะคะหรือใครที่ไม่ได้ดูแลตัวเองนานแล้วช่วงนี้ก็จะหันกลับมาดูแลตัวเองค่ะแต่ถ้ากลับกันแต่ถ้าคุณตามใจปากเดือนนี้คุณก็จะอ้วนง่ายมากน้ำหนักขึ้นได้ง่ายมากเช่นเดียวกันนะคะแต่ถามว่าต้องระมัดระวังอะไรหน่อยก็อาจจะระมัดระวังโรคเกี่ยวกับความเครียดนะคะพวกความร้อนต่างๆทั้งอารมณ์และอากาศด้วยนะคะความดันโลหิตนะคะหรือระวังโรคที่เกี่ยวกับสายตาค่ะ แต่ถ้าภาพรวมสำหรับท่านไหนแข็งแรงดีถือว่าช่วงนี้เป็นเดือนที่เขาเรียกว่ามีพลังออร่าสว่างไสวแข็งแรงฟิตเปรี้ยเลยนะคะกลับมาดูแลตัวเองได้ถูกทางแล้วค่ะนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของคลิปนี้นะคะขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ